เรื่องเล่าเรื่องนี้มันเก่าแก่กว่าที่ตำราไหนๆจะบันทึกไว้ มันคือจุดเริ่มต้นของปอบที่เราทุกคนรู้จักกันดี เรื่องของยายคำ หญิงชราที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นปีศาจ แต่ความรัก ความรักที่มันมีมากเกินไปต่างหาก ที่ผลักแกให้ลงไปสู่อเวจี ในหมู่บ้านที่แห้งแล้งกันดาร หลานชายคนเดียวของยายคำกำลังจะตาย นอนซมหายใจรวยรินอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ หมอยาที่เก่งที่สุดก็ส่ายหัว ยายคำมองร่างหลานที่ผายผอม หัวใจของคนเป็นย่ามันสลาย คืนนั้น ใต้เงาจันทร์สีเลือด ยายคำคุกเข่าลงกับดินที่แตกระแหง พนมมือขึ้นเหนือหัว ไม่ได้ไหว้พระ แต่ไหว้ผี สวดอ้อนวอนต่อเจ้าป่าเจ้าเขา และสิ่งลี้ลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อ เอาชีวิตข้าไป เอาวิญญาณข้าไป ขอแค่หลานข้ารอด ข้ายอมทุกอย่าง เสียงกระซิบตอบกลับมากับสายลม มันไม่ใช่เสียงพูด แต่มันแทรกซึมเข้าไปในโสตประสาทของยายคำ บอกเล่าถึงพิธีกรรมโบราณ พิธีสืบชะตาต่อชีวิต ด้วยเครื่องเซ่นที่น่าสะอิดสะเอียนที่สุด นั่นคือเครื่องในสดๆ ยายคำทำตามทุกอย่าง กลางดึกแกแอบไปที่เล้าไก่ มือที่เหี่ยวย่นของแกบีบคอไก่จนสิ้นใจ ก่อนจะใช้มีดเก่าๆกรีดเปิดท้องของมัน กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง แต่ยายคำไม่สน แกล้วเอาตับไตไส้พุงที่ยังอุ่นๆออกมา วางบนใบตอง แล้วแกก็เริ่มกิน ทั้งๆที่น้ำตาไหลอาบแก้ม รสชาติของเลือด ความเหนียวของเครื่องใน มันทำให้แกรู้สึกคลื่นเหียน แต่แกก็ฝืนกินมันลงไป พลางท่องคาถาที่เสียงกระซิบนั้นสอน ทันทีที่คำสุดท้ายจบลง ลมก็หยุดกึก ทุกอย่างเงียบสงัด จนน่าขนลุก แล้วร่างของยายคำก็กระตุกเกร็ง เหมือนมีบางอย่างที่เย็นเฉียบไหลแทรกเข้าไปในทุกอณูของร่างกาย กาย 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 เช้าวันต่อมา ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น หลานชายของแกลุกขึ้นนั่งได้ ไข้ลดลงราวกับไม่เคยป่วย ชาวบ้านต่างยกย่องว่ายายคำดูแลหลานดี แต่ไม่มีใครรู้ว่ายายคำต้องแลกกับอะไรมา ตัวยายคำเองก็เริ่มเปลี่ยนไป แกเริ่มรู้สึกหิว มันไม่ใช่ความหิวธรรมดา แต่มันคือความอยากที่มันมาจากส่วนลึกของจิตใจ ความอยากกินของดิบของคาว ตอนแรกก็แค่ไก่ แค่เป็ด ที่แกแอบกินเครื่องในของมันสดๆตอนไม่มีใครเห็น แต่ไม่นาน มันก็ไม่พอ ความหิวโหยมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง วัวของเพื่อนบ้านล้มป่วยตาย กลางดึกคืนนั้น ยายคำแอบย่องออกจากบ้าน ดวงตาของแกวาวโรจน์ในความมืด แกไปที่ซากวัว แล้วลงมือกินอย่างหิวกระหาย เหมือนสัตว์ป่า ความเป็นมนุษย์ในตัวแก มันเริ่มเลือนหายไปทีละนิด ทีละนิด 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 แล้วคืนที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึง คนในหมู่บ้านเริ่มล้มป่วย และตายอย่างปริศนา ด้วยอาการท้องบวมเป่ง เหมือนมีใครสูบเอาเครื่องในไป ชาวบ้านเริ่มสงสัย เริ่มหวาดกลัว จนกระทั่งมีคนแอบเห็นยายคำในคืนเดือนมืด กำลังก้มๆ เงยๆ อยู่ที่ใต้ถุนบ้านของคนที่เพิ่งตาย ปากของแกเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด ในที่สุด ความจริงก็ถูกเปิดเผย ยายคำไม่ใช่ยายคำคนเดิมอีกต่อไป แต่เป็นร่างของปีศาจที่หิวโหย ชาวบ้านช่วยกันจับตัวแกมัดไว้กับเสาเรือน ทำพิธีขับไล่ แต่มันสายไปแล้ว วิญญาณของยายคำได้หลอมรวมกับร่างตนนั้นจนเป็นหนึ่งเดียว แกสิ้นใจตายในกองไฟ พร้อมกับเสียงหัวเราะที่โหยหวน แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น คำสาปมันไม่ได้ตายไปพร้อมกับร่าง วิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นจากความรักและความหิวโหยของยายคำ ได้กลายเป็นปอบตนแรกแห่งแผ่นดินสยาม ที่ยังคงล่องลอย สิงสู่ผู้คนที่เล่นคุณไสย หรือคนที่มีจิตใจอ่อนแอ เพื่อตามหาเครื่องในสดๆ มาเติมเต็มความหิวที่ไม่มีวันสิ้นสุดของมันตลอดไป